นิสสันประเทศไทย จัดแสดงรถยนต์นิสสันรุ่นล่าสุด ตอบโจทย์ทุกการขับขี่ และครอบคลุมทุกความต้องการของผู้บริโภคที่งานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ สี่สิบสอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ถึง สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ Challenger Hall Impact เมืองทองธานี พบกับข้อเสนอพิเศษที่คัดสรรเพื่อให้ลูกค้ามาเป็นครอบครัวนิสสันได้คุ้มค่ายิ่งขึ้น ไฮไลท์ที่โดดเด่นที่สุดในบูธนิสสันนำโดยนิสสันนาวาร่าใหม่รุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ นำเสนอดีไซน์ใหม่ล่าสุด Unbreakable สะท้อนเอกลักษณ์อันโดดเด่น ดุดัน มาพร้อมเทคโนโลยีเพื่อการขับขี่และความปลอดภัยขั้นสูง มั่นใจได้ในสมรรถนะที่โดดเด่นทั้งการขับในเมือง และทางออฟโรดสมบุกสมบัติ จากเครื่องยนต์ที่ให้พละกำลังขับเคลื่อนสูง แต่ประหยัดน้ำมันไม่แพ้ใคร อีกรุ่นที่นิสสันภูมิใจนำเสนอคือ นิสสัน จี ที อาร์ รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถยนต์ซุปเปอร์สปอร์ตระดับตำนาน จากประสบการณ์และความเชี่ยวชาญของนิสสัน เพิ่มความหรูหราและสมรรถนะความแรงของเครื่องยนต์ วี หก ยี่สิบสี่ วาล์ว ขนาด สามจุดแปด ลิตร Twin Turbocharge ประกอบเครื่องยนต์ด้วยมือช่างเครื่องยนต์ระดับปรมาจารย์ของนิสสัน ที่ให้พละกำลังสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบห้า แรงม้า และระบบเกียร์ Dual Clutch หก สปีด ช่วยส่งกำลังลงล้อทั้ง สี่ ล้อได้อย่างเต็มที่ นิสสันขับเคลื่อนประเทศไทยสู่สังคมยานยนต์ขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้าในอนาคต ด้วยรถยนต์รุ่นนิสสันลีฟ รถยนต์ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ขายดีที่สุดในโลก ให้ผู้ขับขี่ในการออกตัว เร่งความเร็ว ลดความเร็ว หยุดนิ่ง และควบคุมตัวรถให้อยู่กับที่ ด้วยการใช้แป้นคันเร่งเพียงอย่างเดียว จากเทคโนโลยี e-Pedal ทั้งสะดวกสบายและปลอดภัย นิสสันลีฟ สามารถเดินทางได้ไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเพียงหนึ่งครั้ง เพียงพอต่อการใช้งานในทุกชีวิตประจำวัน การขับขี่ในเมือง และการจราจรแบบในกรุงเทพหรือเมืองใหญ่ Nissan Kicks e-Power ใหม่ รถยนต์ Compact เอส ยู วี เทคโนโลยีขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้าที่ไม่จำเป็นต้องชาร์จไฟฟ้าจากภายนอก ด้วยความเชี่ยวชาญในรถยนต์ไฟฟ้าและระบบขับเคลื่อนของ Nissan Leaf ลูกค้าจะได้รับประสบการณ์ในการขับขี่เหมือนรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องกังวลที่จะหาสถานีชาร์จ และคำนวณเวลาในการชาร์จ โดยในงานนี้ Nissan Kicks e-Power ใหม่ มาพร้อมกับ สอง สีใหม่ล่าสุดคือ สีเหลือง Sunlight Yellow และสีน้ำเงิน Night Blue รวมถึงสีแบบ Two Tone ทั้งภายในและภายนอกให้เลือกอีกถึง สี่ คู่สี ตอบโจทย์ความชอบและไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ได้อย่างแน่นอน พิเศษสำหรับลูกค้า Nissan Kicks e-Power ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้กับแคมเปญขับขี่เร้าใจไม่พอใจคืนรถได้ใน สามสิบ วัน เพราะนิสสันมั่นใจว่าเมื่อลูกค้าได้เป็นเจ้าของเทคโนโลยี e-Power แล้วจะประทับใจกับประสบการณ์การขับขี่รถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน สำหรับผู้ที่สนใจข้อเสนอพิเศษและโปรโมชั่นต่างๆ สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ผู้จำหน่ายรถยนต์นิสสันทั่วประเทศ หรือติดต่อสอบถามศูนย์บริการ call center ของนิสสัน ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ และสามารถทดลองขับพร้อมสัมผัสประสบการณ์การขับขี่รถยนต์นิสสันได้ทุกรุ่นที่บูธของนิสสันภายในงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ สี่สิบสอง ที่จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป